สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ เป็นช่องใน YouTube ใครอยากดูก็ลอง search หาช่องดูนะครับ วันนี้เราจะมาวาดเป็นไดโนเสาร์อีกนะครับ เพราะว่ายังติดใจกับ การ์ตูนจูราสสิค พาร์คอยู่ ไดโนเสาร์ของเราตัวนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพันธุ์อะไร เป็นไดโนเสาร์ที่เดินสี่ขานะครับ เดี๋ยวดูแล้วกันว่าจะเป็นออกมาเป็นยังไง อันดับแรกก็ วาดหัวของไดโนเสาร์นะครับ นะครับหัวแล้วก็ ตา ปกติไดโนเสาร์จะไม่ตาโตนะครับ แต่เราจะวาดให้ตาโต มีคอย่นๆนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็ หลังโค้ง โค้งโค้งเลยนะครับ โค้งโค้งไปเหมือนหลังของเต่า เสร็จแล้วก็หางยาวออกไปนะครับ คราวนี้เราลองมากะดูครับว่า ขาของไดโนเสาร์จะอยู่ประมาณไหน นะครับ ขาหน้าแล้วก็ ขาหลัง เสร็จแล้วก็จะเป็นท้องนะครับ แล้วเราก็วาดขาด้านใน จะวาดขาหน้าหรือขาหลังก่อนก็ได้ ขาไม่เท่ากันอีกแล้ว ถ้าเราเติมลงไปแบบนี้ทุกข้าง จะกลายเป็นไดโนเสาร์มีรองเท้า นะครับ ก็ เก๋ไก๋ไปอีกแบบ แล้วก็มี แหลมๆที่ด้านหลังของไดโนเสาร์นะครับ ตรงนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกัน ใครรู้ว่าไดโนเสาร์ตัวนี้พันธุ์อะไรช่วยคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็เราอาจจะเติมลวดลายลงไปด้วย เสร็จแล้วครับไดโนเสาร์ ก็ไม่น่าจะยากนะครับ คิดว่าเด็กๆหรือใครๆก็น่าจะวาดตามได้ ลองหัดวาดดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ